สวัสดีค่ะ ที่นี่จันสวยนะคะ วันนี้นะคะที่นี่จันสวยพามาเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อำเภอกุฉินารายณ์นะคะ มาบ้านเพื่อนค่ะ เพื่อนก็คือมีช่อง YouTube คือก๊อกก๊อกนิวนะคะ แล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งก็คือพ่อพงพอเพียงนะคะ เป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันนะคะ เป็นเพื่อนสนิทเลย เราตั้งใจมาเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ เพื่อนคนนี้นะคะเป็นคนเริ่มที่ทำบอนสีนะคะฮกหลงนะคะเขามีเยอะมาก เขาก็จะเอาบอนสีอะค่ะ ให้แจกให้กับ เอฟ ซี ช่วงแรกนะคะ ช่วงหลังๆมาเขาขายบอนสีฮกหลงนี่จนรวยนะคะเขามีเยอะจริงๆเลยค่ะนี่ค่ะ บอนสีฮกหลงเขานะคะ เยอะมาก แล้ววันนี้เรามีโอกาสได้มาเที่ยวบ้านเขานะคะ บ้านเขาจะ เขาเขาทำเกษตรด้วย คือเขาเป็น ลักษณะคือพ่อพงพอเพียงนะคะ ช่องหนึ่งนะคะทำเกี่ยวกับการเกษตร อันนี้คือบัวดินนะคะ นี่ค่ะ บัวดินของ ของพ่อพงพอเพียงเขาก็จะ เยอะจริงๆค่ะนี่ค่ะ แล้วทีนี้จุดเด่นมากคือเขามี นี่ค่ะ อินทผลัมนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาปลูกไว้หน้าบ้านเลย ใครผ่านถ้าอยากชิมเด็ดได้ค่ะ เขาไม่หวงนะคะ นี่ค่ะ นี่บอกเลยว่าที่บ้านเพื่อนนะคะพ่อพงพอเพียง หรือก็อีกช่องหนึ่งก็คือก๊อกก๊อกนิวนะคะ เขามีอินทผลัมนะคะ ถ้าใครถ้าใครผ่านนะคะ นี่ค่ะ เด็ดชิมได้เลย เขาจะไม่ตัดนะคะ เขาจะไม่ตัดแล้วก็เด็ดออกมาได้เลย นี่ สวยไหมคะนี่ค่ะ เขามีปลูกไว้หน้าบ้านเลย ใครผ่านแวะได้นะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านเขานะคะ เขาจัดเป็นสวนนะคะ สวนนั่งเล่น เริ่มดูนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เขาเขาทำเป็นแบบ นี่ สวนครัวของพ่อนี่ค่ะ เนี่ย เขาจะปลูกมันเบอรี่ มันเบอรี่เขานี่บอกเลยว่าหน้าที่เวลามันมันออกผลมานะคะ เยอะมาก แล้วก็จะมีคนสั่งซื้อนะคะ มีลูกค้ามาสั่งซื้อประจำนะคะ มันเบอรี่เขาก็ทำเป็นซุ้ม แล้วก็จัดเป็นที่นั่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เขาก็จะมี ดอกกระเจียวหวานนะคะ เขาขายนะคะ คือเขา ทำขายไม่ทันเลยดอกกระเจียวหวานนะคะ นี่ค่ะ เขาโพสต์ขายนี่ ส่งไม่หวาดไม่ไหวนะคะ คือเขามีเยอะมาก เขาทำคือที่บ้านเขาจะมีทุกอย่าง อันนี้แก้วมังกรเขาก็กำลังจะออกดอกนะคะ นี่ พาชมบ้านของพ่อพงพอเพียงนะคะ วันนี้นะคะนี่ค่ะเขาก็เลี้ยงบอนสีแต่ช่วงนี้คือบอนสีทิ้งใบนะคะนี่มันก็จะได้ประมาณนี้ บางต้นเราก็ส่งมาให้จากกรุงเทพอะค่ะเราก็ส่งมาให้เขาเลี้ยงฝากเขาเลี้ยง นี่ค่ะมีก็มีหลายนะหลายสายพันธุ์แต่เขาเน้นจริงๆคือจริงๆอ่ะพ่อพงพอเพียงอ่ะเขาชอบฮกหลง เพราะเขาบอกว่าฮกหลงเวลามันขึ้นกอแล้วมันจะสวยมาก นี่ โอ้ยสวยจริงๆ บ้านเขานะคะสวยน่าอยู่ เขาจะทำเป็นซุ้มนะคะ คือ นี่ค่ะเราพาเดินลงซุ้ม นี่ เข้ามาในซุ้มนี้นะคะ นี่เลยสวยมาก ดูนะคะนี่ค่ะ คือความเป็นธรรมชาติอะทำให้เราแบบ เป็นจุดเด่นของบ้านเราอะทำ ทำยังไงให้บ้านสวยน่าอยู่มุมนี้นะคะเขาจะเอามันเบอรี่นะคะนี่ค่ะปลูกมันเบอรี่แล้วก็เขาจะโน้มกิ่งมาแล้วก็ทำเป็นซุ้ม ซุ้มนั่งเล่นนะคะนี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ คือ ถ้าใครที่มีบริเวณแบบนี้นะคะแล้วก็จัดสวนให้สวยนะคะนี่ค่ะเดินไปได้ทั่วทั่วรอบรอบบ้านเลยนะคะนี่เขาพาไปชม พ่อพงพอเพียงนะคะหรือไม่ก็ก๊อกก๊อกนิวนะคะเขาเดินไปเขาจะมีทุกอย่างนะคะ นี่ นี่ดูนะคะ คือที่ที่บ้านเขามีทุกอย่าง ที่กินได้ เขาจะเน้นว่า ปลูกไว้กินเอง อันนี้ ฟักข้าวนะคะนี่ค่ะฟักข้าว ดูนะคะ นี่แล้วก็มีหน่อไม้ นะคะเขาเขาปลูกหน่อไม้นะคะนี่ เขาเพิ่งตัดไปนะคะเนี่ย ดูนะคะ เป็นสวน โหไม่ต้องซื้อเลยอ่ะ ดูนะคะหูแทงหนอ นี่หน่อเบิ่มเลยแทงหนอ นี่ โอ้โหนี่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 คือเขาไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะเพื่อนคนนี้นะคะ พอเพียงจริงๆเลยเป็นพ่อพงพอเพียง นี่ค่ะ เขาจะมีทุกอย่าง นี่หน่อไม้เขาออกเขาแทงหน่อเยอะมาก ดูนะคะนี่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  โอ้ นี่ค่ะ ดู แทงหน่อไปทั่วเลยอ่ะ เป็นสวนแบบ นี่คือคือพื้นที่บ้านเขานะคะ เขาก็ทำเป็น เนี่ย อันนี้เป็นพวกบอนบอนที่กินได้นะคะ อันนี้ที่ไปทำแกงแกงบอนนะคะ แกงอ่อมอะไรพวกนี้ค่ะ คือสวนเขาจะหลังบ้านเขาอะ ทุกอย่างกินได้หมด คือจะไม่ไม่ทิ้งพื้นที่ให้ว่างเปล่าหรือ ทำเป็นแบบ ดูฟักข้าวเขานะคะ เยอะมาก นะคะ นี่นี่นี่ฟักข้าวนะคะ นี่ โอ้บ้านเขานี่ นี่แก้วมังกร แก้วมังกรเขาก็มีนะคะ ส่วนแก้วมังกรเห็นไหมคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ
แม่น
ดูนะคะ
ก็อย่างนี้มันก็เป็นก็มีแต่ว่าถ้าถ้าหน้าแรงอ่ะก็ก็เป็นคนมาเป็นพวกนี้
นี่
แมน แมนเอาไปแกงใส่หน่อไม้แกงใส่ผักหวานเนี่ย ที่ลอกเป็นเลย
อะไร
เอามาทำไมที่นี่โอ้โห นี่มันเป็นนั่นแก้วมังกร
นี่ แก้วมังกร
มีตลอดสุด
ติดลูกแล้ว เห็นไหม
กันว่าเตรียมมาให้เรา
อะไร
อันนี้กระชาย
นี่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 
อันนี้กระชายขาว
ทุกอย่างเนี่ยดอก
คือมีทุกอย่างบ้านนี้นะคะ
อันนี้ผักหวาน
ทุกอย่าง
ปลูกเองกินเอง
แถวนี้ก็บัวดินเนี่ยเอาเมล็ดบัวดินมาหว่านเนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยคือเมล็ดบัวดิน ที่เราเอาเมล็ดดำๆไป
โอ้ ย ปลูกเองกินเองไม่ต้อง
ปลูกเองกินเอง
ไม่ต้องซื้อเออไม่ต้อง
ไม่ต้องง้อตลาด
ไม่ต้องง้อตลาดเลย
ปลูกทุกอย่างที่มี
ปลูกทุกอย่างที่มี ปลูกทุกอย่างที่กินได้
นี่คือนี่บอก
นี่นะคะ
อันนี้อันนี้ดอกกระเจียวหวานอันนี้นะ
อืม
ใช่ใช่อันนี้มันจะมีสีม่วงๆเห็นไหม
ดูนะคะเขาปลูกทุกอย่างที่กินได้
ใบ แต่ว่าอันนั้นมันจะไม่มี
นี่ค่ะ ก็ส่วนมากก็จะมีมันเบอรี่เยอะ เพราะมีคนมารับซื้อค่ะ
อันนี้น้ำหมักทำปุ๋ย
นี่
เอาไว้รดน้ำ
นี่ เขามีสวนมันเบอรี่ด้วยนะคะ ก๊อกก๊อกนิว หรือไม่ก็พ่อพงพอเพียงนะคะ ก็จะมีคนมารับซื้อเขานะคะ นี่เขาก็ ปลูกมันเบอรี่ไว้เป็นแถวนะคะ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามที่นี่จันสวยด้วยนะคะ วันนี้ที่นี่จันสวยพามาชมบ้านของก๊อกก๊อกนิวนะคะ หรืออีกช่องหนึ่งก็คือพ่อพงพอเพียงนะคะ เพื่อนที่ทำช่อง YouTube ด้วยกัน แต่คือเขาประสบผลสำเร็จแล้วนี่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ที่นี่จันสวยนะคะ พามาชมสวนของเขาสวยๆนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงนะคะก็ฝากติดตามทั้งช่องของเพื่อนด้วยค่ะ พ่อพงพอเพียงกับก๊อกก๊อกนิวนะคะ แล้วก็ ช่องที่นี่จันสวยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ